Loira, vem balançar kuduro, oi, oi, oi.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดวิวคลิปวิดีโอใน TikTok เนาะสำหรับใครที่มียอดวิวน้อยสามารถใช้วิธีนี้ไปเพิ่มยอดกันได้เลยนะคะ เพื่อเป็นการเปิดการมองเห็นเนาะนะคะ และนี่ก็คือเว็บไซต์ที่เราใช้ในวันนี้นะคะ ก็คือ Spesmm นั่นเองเนาะวิธีการเข้าสู่เว็บไซต์นะคะ ก็เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่างโพสต์ได้เลยนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วก็ให้ทุกคนนะคะ มาสมัครสมาชิกกันก่อนได้เลย ขั้นตอนการสมัครก็ให้กรอกข้อมูลตามนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะ แล้วก็สมัครใช้งานกันได้เลยนะคะ และถ้าใครที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วก็สามารถที่จะสมัครใช้งานผ่านบัญชี Gmail กันได้เลยนะคะเมื่อทุกคนสมัครกันเสร็จแล้วก็ให้ลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลยนะ และเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วเนาะก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยนะ เมื่อเข้ามาแล้วหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลย วันนี้เราต้องการที่จะเพิ่มยอดวิวใช่ไหมคะ ก็เลือกไปที่ TikTok ตรงนี้ก่อนได้เลยนะคะ เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการ เราใช้เป็นรวบรวมบริการที่รวดเร็วนะคะ หาเป็นเพิ่มยอดวิววิดีโอได้เลยนะคะ ก็จะมีหลากหลายราคาให้เลือกกันเลยเนาะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้ทุกคนกลับไป copy link นะคะ ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดวิว เราจะเอาเป็นคลิปนี้นะคะ อยู่ที่ สามสิบ วิวเนาะ ก็ copy link ตรงนี้ได้เลยเสร็จแล้วก็ให้นำลิงก์มาวาง ใส่จำนวนที่เราต้องการนะคะ เราแค่ หนึ่งพัน ก็พอเนาะ เวลาเฉลี่ยของเราคือ ยี่สิบเอ็ด นาที ค่าใช้จ่ายแค่ ศูนย์จุดสอง บาทเอง จากนั้นให้กดส่งกันได้เลย เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวมาให้แบบนี้เลยเนาะ สำหรับท่านใดที่อยากซื้อบริการอื่นเพิ่มเติมนะคะ ก็เลือกหมวดหมู่และบริการที่ตนเองสนใจกันต่อได้เลยนะคะ ต่อมาในส่วนของการเติมเงิน ช่องทางการเติมเงินมีให้เลือกถึง สาม ช่องทาง ช่องทางแรกคือการสแกน คิว อาร์ Code นะคะ ช่องทางที่สองซองอังเปา Wallet และช่องทางสุดท้ายนะคะ True Money Wallet นะคะ ให้ทุกคนอ่านข้อคำแนะนำตรงนี้เนาะ แล้วก็ทำตามกันได้เลยนะคะ สะดวกช่องทางไหนก็ใช้ช่องทางนั้นในการเติมเงินกันได้เลย ต่อมาในส่วนของบริการก็จะมีให้เลือกมากมายเลย ก็จะมีทั้ง ไอ จี Facebook YouTube Twitter TikTok นะคะ หรือแพลตฟอร์มอื่นๆก็มีให้ด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะรวบรวมทั้งราคาคำสั่งซื้อขั้นต่ำสูงสุด แล้วก็เวลาเฉลี่ยไว้ให้เนาะ สามารถที่จะมาเลื่อนดูเรทราคากันได้เลยนะในส่วนของประวัติการสั่งซื้อนะคะสำหรับใครที่อยากเช็คออเดอร์ของตนเองก็เข้ามาเช็คผ่านช่องทางนี้ได้เลยนะ ก็จะมีให้ทั้งรหัสนะคะ วันที่ลิงก์ค่าใช้จ่ายเริ่มนับปริมาณคงเหลือบริการแล้วก็สถานะแจ้งให้เป็นแบบนี้เลยเนาะ สามารถคลิกเข้าไปดูได้เลยนะคะ ลิงก์ของเรานะคะ ว่าเป็นคลิปวิดีโอที่เราต้องการจะเพิ่มยอดหรือเปล่าเนาะ ต่อมานะคะ ในส่วนของตัวช่วยเหลือนะคะ เป็นช่องทางการติดต่อแอดมินโดยตรงเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคำสั่งซื้อที่ล่าช้า การชำระเงินหรือปัญหาเรื่องอื่นๆ หากพบปัญหาด้านไหนก็เข้ามาแจ้งผ่านช่องทางนี้ได้เลยนะคะ จะมีแอดมินคอยตอบกลับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยกันนะ และช่องทางสุดท้ายนะคะ การแนะนำเพื่อนเพียงแค่ copy link ตรงนี้เนาะ แล้วส่งให้เพื่อนเรา หากเพื่อนได้มีการลงทะเบียนได้มีการเติมเงินเข้ามาใช้บริการผ่านลิงก์ที่ได้ให้ไป ก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะคะ ราคาทำอยู่ที่ หนึ่งร้อยบาทเลยนะ แต่ทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือหน้าต่างเว็บไซต์ Spesmm ลองเข้ามาใช้งานลองเข้ามาศึกษาดูกันได้เลยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราพาทุกคนย้อนกลับไปดูตอนนี้เราเป็นอย่างไรบ้างนะ นี่นะคะอยู่ที่ สามสิบ วิวนะคะก็จะลองรีรอบหนึ่งนะคะ นี่นะคะจาก สามสิบ วิวเมื่อกี้ก็กระโดดขึ้นมาเป็น หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเก้า วิวเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถือว่ารวดเร็วทันใจมากๆเลยเพียงแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นเองเนาะสำหรับใครที่สนใจเราแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะ สามารถจิ้มลิงก์กันลองเข้ามาใช้บริการกันดูได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะเข้ามาลองเล่นๆดูได้เลยเนาะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะ หากพูดผิดประการใดต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ
Loira vem balançar kuduro, oi, oi, oi.